วันนี้มีเรียน 3 คลาส คลาสละ 3 ชั่วโมง เท่านี้ก็หมดวันละ วันนี้เลิกเรียนฉันว่าจะไปซ้อมลีดตีกอล์ฟวิ่งสัก 50 โล ดูปะการังแล้วก็น่าจะมีเวลาคุยกับแฟน เล่นซอด้วง เรียนภาษาอาหรับโห เนี่ยหัวเว่ย Smart Watch ของฉันแจ้งเตือนว่าอีก 10 นาทีต้องไปซ้อมลีด ขอดูใกล้ๆได้ปะ ดูสิ หน้าปัดมันตกแต่งได้ด้วยนะ ว้าย หน้าปัดสวยน่ารักไฮโซมาก เห็นไหมทนสุดๆ เป็นรอยยากด้วยจ้า และหน้าจอชัดมากแม้จะดูกลางแดด เออ เดี๋ยวฉันไปซ้อมลีดก่อนนะแก
1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 เฮ้เมื่อกี้หัวใจเต้นไป 122 BPM แถมมันโชว์แผนที่ outdoor running ด้วย
ทำไมมันบอกละเอียดจัง
เฮ้ย แกมาได้ไง
ฉันมาตามดูหัวเว่ย Watch Fit 4 ของแกอะเฮ้ๆมันทำอะไรได้อีกอะ
เขามีโหมดออกกำลังกายมากกว่า 100 แบบ ติดตามเส้นทางกีฬาทางน้ำก็ได้ แล้วก็ติดตามความสูงแบบ real time ระหว่างการขึ้นบันไดได้ด้วย โอ๊ย มีอีกเยอะอะพูดทั้งวันก็ไม่หมด ว่าแต่ตามดูขนาดเนี้ย เอาไปนอนก่อนที่บ้านเลยไหม
ได้
ฉันประชดอยากเนี่ยเขาเชื่อมต่อได้ทั้ง iOS และ Android นะ ถ้าอยากได้ก็ต้องไปตามด่วน